วันนี้จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ เรื่องตัวจบงานว่ามีกี่ประเภทและใช้งานต่างกันอย่างไร 1นะคะ เป็นตัวจบงานริมผนังนะคะ ใช้สำหรับติดขอบริมผนังหรือว่าตู้เฟอร์นิเจอร์ built-in หรือขอบบานกระจกอลูมิเนียม 2. จอยตัวจบระดับเดียวกัน ใช้เป็นตัวเชื่อมพื้นที่ที่มีระดับเดียวกัน เช่น หน้าประตูนะคะ และ 3 นะคะ ตัวจบงานต่างระดับ ใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ที่มีระดับแตกต่างกัน เช่นหน้าห้องน้ำค่ะ 4 นะคะ ขอบฉากใช้สำหรับเก็บขอบมุมฉากบันไดหรือว่าบริเวณที่มีขอบลูกตั้งนั่นเอง และ 5 นะคะ ลูกบัวค่ะ เป็นตัวจบงานที่ใช้เก็บขอบเฟอร์นิเจอร์ built-in ถ้าเราเลือกใช้ตัวจบงานที่เหมาะสมกับหน้างานนะคะ จะทำให้บ้านสวยขึ้น และทำให้วัสดุพื้นมีการใช้งานยาวนานขึ้นค่ะ